ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตข่าว เค เอ็น ยู นะครับในพื้นที่ KNLA หรือ KNU กับกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับสามกลุ่มร่วมมือกันถล่มทหารมิ่นอองไลน์นะครับเข้ามาในพื้นที่ใกล้ๆกับเมืองเมียวดีหรือเมืองกอกะเละนะครับมีหลายพื้นที่ด้วยกันที่การปะทะกันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาในพื้นที่นะครับ แต่เมื่อวานนี้วันที่ สิบหก นะครับมีการปะทะกันอย่างหนักทำให้ทหารมิ่นอองไลน์ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตไป สิบแปด นายนะครับแต่ก็ถูกทหาร KNLA กับกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับจับกุมทหารมิ่นอองไลน์ได้อีก แปด คนด้วยกันนะครับในพื้นที่เมืองเกาะกะเละนะครับพี่น้องทำให้ทหารมิ่นอองไลน์เสียชีวิตไปจำนวนมากนะครับหลายวันที่ผ่านมาแต่กลุ่มแนวหน้าหรือกลุ่ม บี จี เอฟ นะครับที่เป็นลูกน้องของพวกมิ่นอองไลน์ก็เสียชีวิตเช่นกันนะครับก็เป็นชาวกะเหรี่ยงเหมือนกันเมื่อวานช่วงบ่ายก็มีการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆก็อพยพหนีเข้ามาฝั่งไทยจำนวนมากนะครับ ในหมู่บ้านต่างๆที่อยู่ใกล้ๆกับเมืองเมียวดีนะครับแต่พวกมิ่นอองไลน์ที่เข้ามาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ใช้ปืนใหญ่เข้าถล่มหลายหมู่บ้านนะครับแต่พี่น้องชาวบ้านอพยพหนีซะก่อนนะครับ KNLA ได้ออกประกาศนะครับให้พี่น้องชาวบ้าน หลีกเลี่ยงถนนต่างๆนะครับถนนอาซาก็มีอยู่หลายเส้นทางด้วยกันกลุ่ม KNLA หรือกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับได้ออกประกาศให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้าน
နေတာ ဟုတ်ကဲ့။
လက်နက်ကြီးနဲ့ပစ်တာ ရွာထဲကို ပစ်တာလား ဒီ
ต่างๆ ให้หยุดใช้ถนนนะครับตั้งแต่วันที่สิบห้าสิบหกนะครับจนถึงวันนี้ก็มี
KNU တို့ P D F တို့ရှိတဲ့ နေရာ တွေကိုပစ်တာ လားဘယ်လိုမျိုး သိရလဲ။
သူတို့ကတော့ ရမ်းပစ် နေတာပဲ အတိအကျ တော့မသိ ဘူးဒါပေမဲ့အဲ့ ဒီနာ အိမ်ခြေတွေ ကတော့ ထိနေပြီ ဂိတ်ကလောက အိမ်ခြေ တွေတော်တော်များများ
การปะทะกันอยู่ตลอดเวลานะครับในพื้นที่เมืองกอกะเละก็หลายพื้นที่นะครับ มีทหาร KNLA กับทหาร KNU นะครับส่งหนังสือไปยังทหารมิ่นอองไลน์นะครับที่จะเข้ามาในพื้นที่ทหารมิ่นอองไลน์ไม่ได้สนใจกับทหาร KNLA หรือกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับก็ส่งหนังสือไปหลายรอบด้วยกันไม่ฟังนะครับยิงปืนใหญ่เข้าถล่มใส่หมู่บ้านอยู่ตลอดเวลาหลังจากนั้นทหารมิ่นอองไลน์เริ่มจะออกมาในช่วงบ่ายนะครับมีทหาร KNLA หรือกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับร่วมกันดักซุ่มโจมตีทหารมิ่นอองไลน์นะครับมีการปะทะกันเกิดขึ้นประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับทำให้ทหารมิ่นออนไลน์เสียชีวิตไปจำนวนมากวันนี้ก็ประมาณแปดโมงเช้าก็มาเลี้ยงข้าวอาหารการกินให้กับทหารมิ่นออนไลน์ที่ถูกจับได้แปดคนนะครับมาพูดคุยกับผู้นำ เค เอ็น ยู ที่อยู่ในเขตควบคุมของ เค เอ็น ยู นะครับทหารมิ่นออนไลน์ทั้งแปดคนมานั่งกินข้าวหรือพูดคุยกับหัวหน้าของ เค เอ็น ยู นะครับแต่ทหารมิ่นออนไลน์บางคนก็ไม่อยากจะกลับไปทางบ้านนะครับถ้ากลับไปซอมินตูนหรือมิ่นออนไลน์อาจจะทำร้ายเอานะครับเขาก็บอกว่ามีครอบครัวมีลูกอยู่ทั้งบ้านนะครับบอกกับ เค เอ็น ยู บางคนดูสีหน้าก็ท้อนะครับพวกมินออนไลน์ถูกบังคับให้เข้ามาในพื้นที่นะครับถ้าไม่เข้ามาครอบครัวเขาก็จะไม่ปลอดภัย วางอาวุธให้กับ KNLA หรือกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆแต่เขตนี้ก็เป็นเขตควบคุมของ เค เอ็น ยู นะครับ ทหารที่เสียชีวิตก็จำนวนมากนะครับในช่วงเวลา หกโมงเย็นก็มีกลุ่ม พี จี เอฟ นะครับที่เป็นแนวหน้าของทหารมินออนไลน์ขอเข้ามาเก็บศพหรือเก็บผู้เสียชีวิตที่อยู่ในหมู่บ้านต่างๆนะครับทหาร KNLA หรือกลุ่ม พี ดี เอฟ ก็หยุดยิงให้นะครับมีแต่ พี จี เอฟ นะครับเข้ามาเก็บศพทหารมินออนไลน์จำนวนมากนะครับทั้งหมดก็สิบแปดนายนะครับกลุ่ม พี จี เอฟ ขอเข้ามาเก็บศพทหารออกไปอาจจะไปส่งให้กับซอมินตูนหรือมินออนไลน์ก็เป็นไปได้นะครับอยู่บนหลังรถกระบะนะครับแต่ทหาร KNLA กับกลุ่ม พี ดี เอฟ ก็จะไม่ยิงนะครับถ้าจะเข้ามาเก็บศพห้ามพบอาวุธเข้ามาในพื้นที่นะครับแต่ถ้าพบอาวุธเข้ามาก็อาจจะมีการปะทะกันอีกครั้งหนึ่งกลุ่ม พี จี เอฟ ก็ไม่ได้พบอาวุธเข้ามานะครับเพื่อจะขอเข้ามาเก็บศพผู้เสียชีวิตไปทำพิธีนะครับตอนนี้ซอมินตูนหรือมินออนไลน์ก็อาจจะเห็นภาพนี้นะครับมีทหารมินออนไลน์เสียชีวิตจำนวนมากตอนนี้มินออนไลน์ก็อาจจะคิดหนักอยู่นะครับถ้าจะเข้ามาในพื้นที่ เค เอ็น ยู มันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับแต่ทหารมินออนไลน์เสริมกองกำลังเข้ามาเกือบสองร้อยนายแยกกันไปนะครับไปทำร้ายพี่น้องชาวบ้านจับกุมค้นหากลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆทหาร KNLA กับ เค เอ็น ยู ไม่ยอมให้พวกมินออนไลน์เข้ามาตรวจค้นในพื้นที่ต่างๆก็เลยมีการปะทะกันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมานะครับจนถึงวันนี้ก็ยังมีการปะทะกันเกิดขึ้นอยู่ทุกชั่วโมงนะครับในพื้นที่ใกล้ๆกับเมืองเมียวดีหรือเมืองกอกาเล่นะครับมีอยู่หลายพื้นที่หลายเส้นทางด้วยกันที่พี่น้องชาวบ้านอพยพหนีเข้ามาอย่างฝั่งไทยนะครับทหารมินออนไลน์ก็ยิงปืนใหญ่ตามเข้ามาด้วยนะครับมาตกใส่ฝั่งไทยเมื่อวานนี้ก็พี่น้องชาวบ้านฝั่งไทยก็ต้องวิ่งหนีกันหลายคนนะครับในพื้นที่ต่างๆใกล้กับเมืองแม่สอดนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันอีกประเด็นครับพี่น้องในภาคสกายก็ยังมีความร้อนแรงอยู่นะครับทหารมินออนไลน์ที่เสริมกองกำลังเข้าไปเมื่อวานนะครับที่ติดอยู่กลางป่าตอนนี้เข้าไปในหมู่บ้านต่างๆนะครับไปจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านไปจำนวนมากนะครับหลายพื้นที่ด้วยกันเพื่อไปตามล่ากลุ่ม พี ดี เอฟ หรือกลุ่มปกป้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆนะครับไปจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านมาตรวจสอบนะครับให้บอกสถานที่กลุ่ม พี ดี เอฟ อยู่ตรงไหนบ้างนะครับมีพี่น้องชาวบ้านถูกจับไปเกือบสิบแปดกว่าคนนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปล่อยตัวมานะครับไปจับตั้งแต่เมื่อวานในช่วงห้าโมงเย็นนะครับทหารมินลายเข้าไปในพื้นที่ภาคสกายนะครับตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนต้องคิดกันหนักนะครับเนื่องจากว่าทหารมินลายยังจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านนะครับยังไม่ได้ปล่อยตัวในพื้นที่ แต่กลุ่มปกป้องประชาชนในพื้นที่ก็ออกมาแจ้งเตือนในเฟซในข่าวต่างๆนะครับว่าอย่าจับกุมพี่น้องชาวบ้านนะครับถ้าทหารมิ่นลายจับกุมพี่น้องชาวบ้านถ้าไม่ปล่อยตัวก็อาจจะเข้าไปโจมตีเริ่มปฏิบัติการวันนี้นะครับถ้าทหารมิ่นออนไลน์ยังไม่ปล่อยตัวพี่น้องประชาชนแต่กลุ่ม พี ดี เอฟ ก็จะเข้าไปโจมตีค่ายทหารมิ่นออนไลน์ที่อยู่ในพื้นที่ภาคสกายก็มีกลุ่มน้องๆเยาวชนร่วมกับทหาร เค เอ หรือ เค เอ็น ดี เอฟ นะครับที่อยู่ในพื้นที่หลายร้อยนายเช่นกันนะครับพร้อมที่จะเข้าไปบุกโจมตีทหารมิ่นออนไลน์นะครับถ้าไม่ปล่อยตัวพี่น้องชาวบ้านยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับทหารมิ่นออนไลน์จะปล่อยตัวพี่น้องชาวบ้านหรือไม่ปล่อยก็อาจจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นวันนี้นะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับไม่สูงค่ะ